โอเคครับ ทีนี้เราจะมาปิดท้าย บทนี้นะครับด้วยแบบฝึกหัดนะก็จะทิ้งแบบฝึกหัดไว้ให้ลองทำกัน 3 ข้อนะครับ ก็ทั้งหมดของบทนี้ก็จะเป็น 5 ข้อนะครับเพราะฉะนั้น เริ่มจาก แบบฝึกหัดข้อที่ 3 นะครับ ให้ เรา sketch นะ vector field ที่ให้ในที่นี้คือ vector field A ตัวนี้เนี่ยนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็ให้ลองหาค่า divergence ของ vector field ออกมา ซึ่งถ้าเราดูจากรูปสมการของ vector field A เนี่ยมันก็จะเราก็ จากตัวอย่างก่อนหน้านี้นะก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเราสามารถจะหาคำตอบของค่า divergence ของมันคิดในใจได้เลย นะครับว่า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่อยากให้ทำก็คือให้ลองสเก็ตรูปออกมาดู แล้วก็ดูซิว่ามันสอดคล้องกับ ค่า divergence ที่เราหาได้ไหม นะครับ ดูซิว่ามันตรงหรือเปล่า นะดูจากรูปเปรียบเทียบกับตัวอย่างที่เราพูดถึงไปแล้วก่อนหน้านี้ นะครับ ส่วนอีก 2 ข้อ ให้ใช้ กฎของเกาส์นะครับในรูปของ differential form นะ หา charge density ที่ทำให้เกิดสนามไฟฟ้าตามสมการนี้ นะครับอย่างในกรณีนี้นะเราเขียนสนามไฟฟ้าอยู่ในรูปของ spherical coordinate นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> เราก็ควรจะ ใช้ ตัว del operator นะที่เขียนในรูปของ spherical coordinate ซึ่งพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ ก็เอาค่านั้นมาใช้ดู นะ ส่วนข้อสุดท้ายเหมือนกันนะครับคำถามเหมือนกันก็คือให้หา charge density นะที่ทำให้เกิดสนามไฟฟ้าแบบนี้ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยนะเป็น เราเขียนสนามไฟฟ้าในรูปของ cylindrical นะ cylindrical coordinate นะพิกัดทรงกระบอก เพราะฉะนั้น ก็ ให้ไปหา นะตัว del operator สำหรับตัว cylindrical coordinate อันนี้ก็หาไม่ยาก เปิดหาใน Google หรือว่าในหนังสือ ตัว vector analysis ทั่วไปนะมี แน่นอนนะครับ เสร็จแล้วก็เอา operator ที่ได้เนี่ยมา operate นะเขียนใน กฎของเกาส์ที่อยู่ในรูป differential form เพื่อหา charge density ออกมานะครับอันนี้ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ก็เราก็จะจบ บท เรื่องของกฎของเกาส์นะครับสำหรับสนามไฟฟ้าไว้ ตรงนี้นะแล้วในตอนต่อไปเราก็จะขึ้นเรื่องของกฎของเกาส์สำหรับสนามแม่เหล็กต่อ ครับ